ศุกร์หรรษา สาระน่ารู้
สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆ เพื่อนๆ ทุกคนครับ วันนี้พวกเราสองคนจะมานำเสนอจากชุมนุมยอดนักอ่าน
ยอดนักอ่าน
ในรายการศุกร์หรรษาสาระน่ารู้
สุ สาระน่า
กระผมเด็กชายสิงหาสุนิวงศ์หรือพี่ภูพานครับ
และกับผมเด็กชายพลังกรกึมสูงเนินหรือพี่นายครับ
วันนี้พี่ทั้งสองคนมีเกร็ดความรู้มาฝากน้องๆกันครับ
ใช่ครับพี่ภูพานวันนี้เป็นวันแรกที่เรามาพบกันครับ ต่อไปนี้ในทุกๆเช้าวันศุกร์พี่ๆจากชุมนุมยอดนักอ่านจะมีเกร็ดความรู้มาฝากน้องๆกันนะครับ
ช่วงนี้โควิด-19 กำลังระบาด วันนี้พวกพี่ก็เลยมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับอาการของการติดเชื้อโควิด-19 มาฝากครับ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือโควิด-19 เริ่มแรกเดิมทีถูกค้นพบจากสัตว์ก่อน โดยเป็นสัตว์ทะเลที่มีการติดเชื้อไวรัสนี้แล้วอยู่ใกล้คนคลุกคลีกับสัตว์เหล่านี้ที่ติดเชื้อไวรัสมาอีกที โดยเริ่มจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน โดยมีข้อสงสัยว่ามาจากตลาดที่ขายสัตว์ทะเลและสัตว์ทะเลหายากเหล่านี้
อาการโควิดเบื้องต้น ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่าอาการโควิด-19 ที่สังเกตได้ง่ายด้วยตัวเองมีอาการดังนี้ 1. มีไข้ 2. เจ็บคอ 3. ไอแห้ง 4. น้ำมูกไหล 5. หายใจเหนื่อยหอบ 6. ปวดเมื่อยเนื้อตัว 7. ท้องเสีย 8. ตาแดง 9. ปวดศีรษะ 10. สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรส 11. มีผื่นบนผิวหนังหรือนิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสี
บางรายมีภาวะแทรกซ้อน หากมีอาการหนักมากๆ อาจจะเป็นอันตรายถึงอวัยวะต่างๆภายในล้มเหลวและเสียชีวิตได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้ที่พวกเรานำมาฝากกัน
น้องๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ เพื่อให้ห่างไกลจากโควิด-19 ครับ
ศุกร์หน้าพวกพี่จะมีเรื่องอะไรมาฝากกันนั้น อย่าลืมติดตามและรับฟังกันนะครับ
อย่าลืมนะครับ เรามีนัดกันทุกเช้าวันศุกร์เวลา 7:50 น.
สำหรับวันนี้พี่ภูพานและพี่นายขอลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าสองคนดีครับ
ครับ